Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะครับ ออกตัวอาจจะอืดแล้วก็เวลาเร่งแซงนะอาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าความเร็วเลยประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยถึงร้อยนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปนี่รถจะรู้สึกว่าพุ่งแล้วก็คล่องตัวมากนะครับ ถ้าแซงในความเร็ว หนึ่ง อ่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนี่รถจะไม่มีอาการหน่วงเลยนะสำหรับตัว Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะครับ จะมีปัญหาเฉพาะช่วงออกตัวแล้วก็เร่งแซงนะ แต่ถ้าใครไม่คิดมากอะไรมากก็ค่อยๆออกตัวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารถก็ ถือว่าน้ำหนักเยอะแล้วก็
นี่ครับวันนี้พาทุกคนนะครับมาดูช่วงออกตัวตอนติดไฟแดงของตัว Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะครับมาดูว่ามันจะออกตัวเป็นยังไงนะมันอืดมันหน่วงไหมนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันเลยนะเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้
นี่ครับเริ่มออกตัวมาก็ ดูรอบนะครับรอบค่อนข้างที่จะสูงเลยนะเพราะว่าความเร็วอยู่ที่ประมาณช่วง ยี่สิบสามสิบ นี้ รอบจะสูงนะเพราะว่ากำลังเครื่องยังไม่มานะตอนนี้กำลังไล่รอบอยู่นะนี่ครับความเร็วประมาณหกสิบแล้วนะตอนนี้ นี่พอเลยเจ็ดสิบขึ้นมาครับจะเห็นได้ว่ารถค่อนข้างที่จะพุ่งแล้วก็คล่องตัวมากขึ้นนะสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับออกตัวอาจจะช้าหน่อยแล้วก็เวลาเร่งแซงนะอาจจะยังไม่ทันใจนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า เองนะ
นี่ครับถ้าใครกำลังตัดสินใจว่าจะเอา หนึ่งจุดเก้า หรือว่าไป สองจุดสี่ หรือว่า สามจุดศูนย์ ของค่ายอื่นนะครับหรือว่าจะมา สามจุดศูนย์ ของ Isuzu เองนะ ก็จะมีเฉพาะช่วงเร่งแซงกับช่วงออกตัวในที่มันจะหน่วงหน่อยแต่ว่าถ้าความเร็วประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปนี่รถก็จะเริ่มคล่องตัวแล้วก็ ผมว่ามันก็ไหลลื่นดีนะก็ไม่อืดแล้วนะครับช่วง แปดสิบ ขึ้นไปนะถ้าเราเร่งแซงประมาณ หนึ่งร้อย หรือว่าเลยร้อยขึ้นไปนี่รถจะไม่มีอาการหน่วงไม่มีอาการอืดเลยนะสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ออกตัวดีหรือว่าเร่งแซงดีนะเขาก็ มีอุปกรณ์ให้อุปกรณ์เสริมให้นะครับแต่ก็ไปเลือกใช้กันนะครับว่าจะใช้ตัวไหนเนาะก็มีหลายยี่ห้อนะครับสำหรับพวก คันเร่งไฟฟ้าหรือจะเป็นการ remap นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกใช้ตัวไหนนะส่วนตัวนี้ของผมมันยังเป็นเครื่องเดิมๆอยู่ไม่ได้ใส่คันเร่งไฟฟ้าไม่ได้ remap แล้วก็ไม่มีใส่ แอร์ โฟร์ นะครับเป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลย การใช้งานก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะส่วนใหญ่ผมจะใช้ งานในเมืองมากกว่านะครับก็ไม่ได้ ส่วนมากถ้าเดินทางไกลก็จะ ไม่ได้ขับเร็วแล้วก็ไม่ได้ช่วงออกตัวหรือว่าเร่งแซงก็ไม่ได้ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะครับก็ไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะถือว่าโอเคอยู่ครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า นะ สำหรับโดยส่วนตัวของผมเองเนาะ ถ้าถามว่าขึ้นเขา ไปได้ทุกที่ไหมก็ถือว่าก็ได้อยู่นะครับ แต่ก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังในการขับด้วยเนาะ รถก็มันมันน่าจะไปได้ทุกที่นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเพิ่มความเชี่ยวชาญแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อย สำหรับ การขับรถเนาะนี่ครับตัว หนึ่งจุดเก้า ก็ถือว่าใช้งานโอเคนะ เรื่องการประหยัดน้ำมันก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นก็สูสีกันนะครับ ถ้าเทียบกับเครื่อง สามพัน ของตัว Isuzu เองก็ถือว่า ไล่เลี่ยกันเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะบรรทุกมากบรรทุกน้อยนะ แล้วก็ ขับเร็วขับช้านะครับ สำหรับ สามจุดศูนย์ ก็มันจะออกตัวแล้วก็เร่งแซงดีกว่าตัว หนึ่งจุดเก้า นะ แต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า มันก็จะหน่วงๆหน่อยเนาะช่วงออกตัว แต่ว่าถ้ารถทำความเร็วได้นะ มันก็จะ ไม่หน่วง เวลาเร่งแซง ก็จะถือว่าดีพอสมควรนะครับ ทีนี้ก็ต้องลองไปทดลองขับกันดูนะว่า คนที่กำลังจะตัดสินใจนะว่าจะเอาตัว หนึ่งจุดเก้า หรือว่า สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ลองไปทดลองขับกันดู
สำหรับ Isuzu Mu-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า เดิมๆนะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมผมเคยลองก็ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกอยู่นะครับ ก็นั่งไปประมาณ สี่ คนนะ ก็ถือว่า ได้เยอะอยู่นะ ร้อย ร้อยสามสิบ บวกนะ แต่ถ้าบรรทุกเต็มคันน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็น่าจะ เกินไม่เกินกำลังรถ แต่ว่าเราก็ต้อง safe safe หน่อยนะครับ เพราะว่ารถอาจจะทำเครื่องยนต์อาจจะทำงานหนักหน่อยนะ มันอาจจะไปได้เยอะกว่านี้อยู่นะ แต่ว่าผมทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะเพื่อนเพื่อนพี่ๆทำได้กันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า นะ ไอ้เครื่องเดิมๆนะไม่ไม่เกี่ยวกับตัว คันเร่งไฟฟ้าหรือว่าไป remap มานะครับ ถ้า remap มามันอาจจะเลยนี้อยู่แล้วนะ อันนี้เป็นเครื่องเครื่องเดิมๆนะ ผมก็วิ่งประมาณร้อย ร้อยยี่นะ ประมาณนี้ครับได้อยู่ การเข้าโค้งเข้าอะไรก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พวงมาลัยก็ มีน้ำหนักอยู่เวลาเข้าโค้งนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ หนึ่งร้อย ร้อยยี่เข้าโค้งก็สบายนะสำหรับช่วงล่างเดิมๆตัว Mu-X นะ นี่เป็น หนึ่งจุดเก้า นะ รอบก็ไม่สูงนะครับ ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย ร้อยยี่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะ ก็ถือว่าประหยัดคุ้มค่าแล้วก็ สมราคาอยู่นะ อาจจะออกตัวอาจจะช้าหน่อย เร่งแซงอาจจะไม่ทันใจนะครับ แต่ว่าขับเรื่อยๆนะ ใช้งานในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ประหยัดดีอยู่นะ สำหรับ Mu-X รุ่นนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะ ก็ปรับจูนนิดหน่อยนะ ก็ถือว่าจะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ อาจจะมีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วย ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ก็ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ